เพื่อไทยนำสุรชาติประกาศชัยชนะเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักร วันที่ 30 มกราคม 2565 เวลา 20:35 น.ที่ทำการพรรคเพื่อไทย แกนนำพรรคเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายสุรชาติเทียนทองว่าที่สสกรุงเทพมหานครเขต 9 หลักสี่จตุจักรประกาศชัยชนะเลือกตั้งซ่อมหลังผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการมาเป็นอันดับหนึ่งนายสุรชาติกล่าวว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียงในเขตหลักสี่จตุจักรที่ให้โอกาสทุกคะแนนมันไม่สามารถบ่งบอกความรู้สึกได้จริงๆขอบคุณพรรคเพื่อไทยตนคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ให้โอกาสขอบคุณผู้สมัครทุกพรรคที่เสนอเป็นตัวเลือกให้กับประชาชน ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมมากโดยเฉพาะนายการุณพลจากพรรคก้าวไกลที่ผ่านมาก็เป็นพันธมิตรกันด้วยดีนายสุรชาติกล่าว นายสุรชาติกล่าวต่อว่าคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีพรรคกล้าที่เริ่มการเมืองมาพร้อมกันและคุณอรรถวิชช์เป็นคนมีความสามารถทุกด้านและเหมาะสมกับสสและขอบคุณคุณสรัญรัตน์เจนจาคะขอบคุณทุกฝ่ายทุกพรรคการเมืองในช่วงที่ผ่านมาที่ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์เท่าที่จะทำได้นายสุรชาติกล่าว นายสุรชาติกล่าวต่อว่า ขอย้ำว่าตนเองมุ่งมั่นตั้งใจในการที่ตนมีโอกาสดำรงตำแหน่งก็จะทำให้มีคุณค่าตามที่ทุกคนไว้วางใจและยืนยันว่าจะเป็นผู้แทนราษฎรของทุกคนทั้งคนที่เลือกและไม่ได้เลือกอย่างเท่าเทียม จะทำหน้าที่ทั้งในสภาและนอกสภาให้ดี นายสุรชาติกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับตนเองยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นความสำคัญเพราะเป็นการคืนศักดิ์ศรีให้กับคนหลักสี่จตุจักรและแสดงให้เห็นว่าถ้าเรามีใจที่จะรับใช้ประชาชนต่อให้ผ่านไปสักกี่ครั้งถ้าเรามีความตั้งใจมุ่งมั่นประชาชนจะให้โอกาสเสมอซึ่งความดีใจครั้งนี้เทียบไม่ได้กับสิ่งที่ตนสำนึกในใจที่จะต้องทำงานรับใช้ประชาชน ขณะที่นายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ขอบคุณประชาชนในเขตเลือกตั้งที่ 9 จตุจักรหลักสี่ให้มอบคะแนนให้นายสุรชาติและผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการครั้งนี้บ่งบอกถึงทิศทางการเมือง และนี่เป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลมากกว่าพรรคที่สนับสนุนรัฐบาลชูการสนับสนุนรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยคะแนนรวมกันมากกว่า 60% ของผู้มาใช้สิทธิ์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวต่ออีกว่า ชัยชนะครั้งนี้เป็นบันไดก้าวแรกที่ชี้ให้เห็นทิศทางการเมืองว่าประชาชนต้องการขับไล่เผด็จการในการสืบทอดอำนาจให้ได้รับโอกาสและมีความหวังในชีวิตอีกครั้งและบันไดก้าวแรกครั้งนี้ก็อยากจะบอกกับผู้บริหารประเทศว่า สิ่งที่รัฐบาลสร้างผลงานมาเป็นความล้มเหลวที่ทำให้ประชาชนไม่ต้องการ สำหรับนายสุรชาติเป็นผู้สมัครที่พรรคภูมิใจมากเพราะทุ่มเทการทำงานอย่างมั่นคงทำให้พรรคมีความมั่นใจและชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นการทำงานที่เข้มแข็ง ทำให้ได้รับชัยชนะและยืนยันว่าจะรับใช้ประชาชนให้ดีที่สุด หัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ